เอาเลยครับ สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับ Zeezakub TRV Channel นะครับ วันนี้อยู่กับรายการเริ่มเล่นใหม่กับ Blade and Soul เป็น อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาเหรียญแลกเปลี่ยน พัน ต่อชั่วโมงนะครับ โดยการบอทฟาร์ม map ทั่วไปนะครับ ก่อนจะไปติดตามคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการปั๊มเหรียญแดงนะครับ หรือว่าเหรียญที่เอาไว้แลกเปลี่ยนโดยการบอทแบบธรรมดานะครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะมาในวันนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการแบบไปบอท dungeon นะครับแบบแล้วก็เอาของพวกชุดฟ้ามาขายวันนี้จะวันนี้จะไม่ได้สอนแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนว่าบอท map ไหนนะครับ และจุดไหนนะครับจะบอทได้ดีที่สุด ก็สามารถตามผมมาได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่ามาตามเยอะนะ เดี๋ยวผมไม่มีที่บอทนั่นเองนะครับผม ขั้นแรกนะครับ กดมาที่ map แรกป่ามังกรจุติครับ ไปที่ป่ามรณะนะครับ แล้วก็กดที่ monster นะครับ ตรงนี้นะ กดเนี่ยตรงเนี้ยราชาแมงมุมป่ากับมังกรทมิฬหน่วยต่อสู้ มันจะอยู่ติดกันเลยนะครับ ก็ให้ทำการกด warp นะครับ ก็เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะฮะ กดเข้าไปที่ map ป่ามังกรจุติ ป่ามรณะนะครับ กดตรงมังกรทมิฬและกดเคลื่อนย้ายครับ warp ไปเลยนะฮะ ก็จุดนี้ผมได้ test มาแล้วนะครับ จะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ต่ำสุดเนี่ยผมได้อ่าชั่วโมงละแปดร้อยนะ มากสุดชั่วโมงละพันสี่นะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยให้ประมาณละอ่าชั่วโมงละพันละกันนะครับ ก็วิธีการบอทนะจะต้อง setting ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับขั้นแรกครับวิ่งไปก่อนนะ จุดมันจะอยู่ไกลอยู่ไกลนิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยผมถามว่าผมค้นพบวิธีนี้ได้ยังไงนะ ผมค้นพบได้คือตอนผมมาเก็บแต้มสนับสนุนเนี่ยลองตี mini boss แล้วมัน drop พวกอ่าเครื่องรางไม่ว่าจะเป็นของสีเขียวหรือสีขาวนะเราแต้มสนับสนุนนะครับ แล้วผมก็ลอง test ดูปรากฏว่ามันใช้ได้จริงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปนะ นี่เลยสองจุดนี้เลยนะครับ วิธีการบอทครับดูนะฮะ ให้เดินมาประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ setting นะครับ กด setting นะ เสร็จแล้วดูขอบเขตการเคลื่อนที่ขณะต่อสู้อัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ไกลครับ เราเปลี่ยนเป็นใกล้หรือตำแหน่งเดิมก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำในวันนี้กดใกล้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเลย เสร็จแล้วก็กด auto battle ครับผม เนี่ยเวลาตีพวกนี้มันจะได้พวกตรา ไม่ว่าจะเป็นตราสีขาวหรือว่าพวกอ่าพวกเนี่ยเห็นไหมพวกอ่าเครื่องประดับสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอททิ้งไว้ประมาณวันนี้บอท test ให้สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวพอบอทจบแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราบอทเสร็จไปประมาณสิบนาทีนะครับ ก็ได้ของมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปแลกนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดคลิปดีๆและเทคนิคแบบนี้นะครับ ก็สามารถฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ เดี๋ยวผมพาไปแลกเหรียญกันนะครับ กดไปที่ลงเตปพีและว้าไปเลยนะครับผม ซึ่งวิธีนี้มันฟาร์มได้ดีจริงๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมฟาร์มไปประมาณสิบนาทีถ้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะแลกได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ คือวิธีนี้เนี่ยถ้าคนดวงดีจริงๆมันจะได้ของเยอะมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำวิธีนี้คือใช้ stamina น้อยมากๆเลยนะครับสิบนาทีคุณใช้ stamina ประมาณ เอ่อสองจุดสองกว่าๆเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ไปแลกเหรียญกันนะครับ หมายความว่าอะไร แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ สามารถบอดตอนนอนได้นะ แต่ว่าคุณต้องเคลียร์กระเป๋านะ วิธีนี้มันเปลืองกระเป๋ามากๆเลย วิธีแลกเหรียญก็กดเลือกทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็กด warp ไปนะครับ ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ของเขียวนะครับผม ถ้าบอทหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ของเขียวประมาณอ่าสิบชิ้นโดยประมาณนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้ประมาณพันหนึ่งนะครับผม ก็หลังจากที่เรากดแลกไปนะ ก็จะได้เหรียญมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มันจะได้เงินเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผม โดยการกดไปที่ หลังจากที่เราบอทเนี่ยเราจะได้พวกของขายมานะครับผม ก็สามารถกดแล้วก็ขายได้เงิน หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญแดงหรือว่าเหรียญแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่งพัน เหรียญต่อ หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ใครอยากถามอะไรก็สามารถถามมาได้ที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากรู้จุดใหม่ก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์เลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ